เมื่อนี้หลานล่ามาอยู่น้ำโชคบุญชูมาอยู่ทางชัยภูมิโชคบุญชูตอนนี้ ที่หูจักอยู่กับมีสองโต พี่ไส้วายุใส่ก็ครับ
ครับ อยู่สกลนครครับ
สกลนคร
สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ สถาพรอุทอินครับ เจ้าของสถาพรฟาร์มครับ สถาพรฟาร์มอยู่บ้านบำเหน็จสุวรรณนะครับ ตำบลถ้ำวัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ
ครับ แต่จังไหนคือได้โชคบุญชูมาอยู่น้ำหรือว่าเป็นลูกคอก
เป็นลูกคอกครับ เป็นลูกควายที่บีดเองครับ
ครับ
ครับ
ความสูงนี่เห็นเป็นเอกลักษณ์มาก
ครับ
นะครับเท่าไหร่ก็ครับพี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ซื้อเล่นพี่ซื้ออย่างก่อ
ชื่อเจมส์ครับ
พี่เจมส์
ครับ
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 แรกๆพอเพิ่นแม่เพิ่นมาบีดพันธุกรรมจังไดได้แม่เพิ่นมาแตาใส่ครับ
ได้แม่เพิ่นมาจากอุทัยครับ แม่เพิ่นนี่เป็นคู่ลูก เป็น เป็นควายตัวแรกที่ผมซื้อมาเลี้ยงเลยครับพี่
อ
ครับตอนนั้นก็เบิ่งควายบ่เป็นอิหยังดอกครับ
ื ม ครับ
แล้วก็ได้โทรไป เอ่อ หาพี่ต่ออยู่อุทัยครับ ว่ามีควายสาวแบ่งบ่ เพราะว่าผมอะเบิ่งควายบ่เป็น ผมบ่รู้ว่าสิซื้อแบบใด ผมต้องซื้อควายสาวมาก่อน เพราะว่าหนึ่งผมย้านแบบว่ามันมีปัญหาจั่งซี้นะ ซื้อควายแบบว่าที่เคยมีลูกแล้วอิหยังจั่งซี้นะ
อ๋อ
ย้านมันมีปัญหา
ครับ
ผมก็เลยซื้อเอาควายสาวมา ก็มาทับ เอามาเลี้ยงได้ประมาณสองเดือนนะครับ ประมาณมันเป็นสัตว์ก็ทับเก้าเจริญก็ติดเที่ยเลยครับเที่ยเดียวครับ ตอนนั้นก็สิมีหมอแถวบ้านผมมันบ่ค่อยมีคนเลี้ยงครับ หมอสิมีพ่อพันธุ์ให้เลือกแค่สองประมาณสองตัว
อ๋อ
มีเบิ้มกับเก้าเจริญครับ
ครับ
ผมก็เลยเลือกตัวหนึ่งใส่เบิ้ม ตัวหนึ่งใส่เก้าเจริญจั่งซี้นะครับ
เออแม่ควายปัจจุบันมันสูงเท่าไหร่ก็ครับ
ร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามครับพี่
เพิ่นมีน้องแล้ว
มีแล้วครับ
แล้วก็เป็นลูกของโชคบุญชูน้ำ
ครับ
ครับ
เกิดจากความบ่ตั้งใจครับ
ครับเป็นจังไหน
เพราะว่ามันลักทับแม่มันแหละครับ แม่มันขึ้นรอบแรกก็ลักทับเลยครับ
โชคบุญชูตอนนี้ทับได้จักแม่พันธุ์แล้วครับพี่น้องอยู่ไกลๆเพิ่นรู้จักไป
พี่น้องอยู่ใกล้ใกล้แถวบ้านผมเพิ่นบ่ค่อยเลี้ยงควายหลายครับ
โอ้
ส่วนมากมีแต่ มีตั้งแต่ผมอะครับเลี้ยงอยู่แถวแถวนี้ครับ
ล่าสุดเห็นเฮ็ดคอกไว้เตรียมไว้ทำพี่น้อง
ครับ
ครับ
สิรับผสมแบบว่าถ้าเกิดเอามาฝากโชคมันบ่ค่อยโดดให้แหมครับ ควายข้างนอกมาแต่ก่อนนะครับ
โอ
ถ้าเกิดเข็นมาปุ๊บเนี่ยมันบ่ค่อยโดดให้
้
ก็เลยมีคนแบบว่าโทรมาอยากว่าอยากฝากไว้จักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก่อนทับจั่งซี้ครับ ให้มันแบบว่าได้คุ้นเคยกันก่อนจั่งซี้แหมครับ
พี่เจมมีค่าใช้จ่ายป่ะ
ผมสิคิดนำมื้อละสองร้อยครับ ค่าฝาก รับตั้งแต่พอสิเจ้าของสิเฮ็ดไหวครับ เพราะว่าบ่ได้จ้างคนงานอิหยัง เพราะว่าเฮ็ดเองเฮ็ดกับแม่ครับ
โอ้
ก็คือเลี้ยงแบบควายเจ้าของเลยครับ บ่เกินรอบสัตว์หนึ่งอะครับ เอามาฝากไว้ได้ครับ
ยี่สิบมื้อ
ครับ ก่อนที่มันสิเป็นสัตว์จั่งซี้นะครับ
ชุดโครงการพี่เจมมาจากไหนก่อน
โครงการผมบ่ได้ฝากเป็นโครงการนะครับ ก็ทับค่าผสมนี่ห้าพัน
ครับ
ประกันให้สามเทื่อแต่ถ้าเกิดเอามาฝากนี่ก็คิดมื้อละสองร้อยครับ
คันแม่ลูกเด้ครับ
แม่ลูกก็มันลูกถ้าเกิดลูกมันน้อยอยู่น้อยๆอ่ะกินหญ้าเป็นนี่ก็เอาสองร้อยส่ำนี้แหละครับ แต่ก่อนน่ะมีตั้งแต่กระดูกโครงสร้างครับ มันมันเป็นควายเป็นควายมักบ่มักกินครับมักนอนโชคอะครับ
อืม
มันสิมีตั้งแต่กระดูกโครงสร้างมันเพิ่งมาเริ่มมีเนื้อมีหนังเนี่ยครับหว่างสามปีเนี่ยครับ
คันนั้นก็บ่จักกี่เดือนมานี่
ครับ
โอ้นี่ล่ะครับ ควายเพิ่นสิใหญ่ไปหน้าเพิ่นสิเอากระดูกไปก่อน
ครับ
มีคนมาขอจองมีคนมาขอเล่นน้ำดูบ่ครับตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยจนมาฮอดซุมื้อนี้
มีอยู่นะครับที่มีคนมาจีบตลอดครับเวลาไปออกงานน่ะแต่ผมบ่ค่อยได้บอกว่าผมเปิดขายอิหยังซี้ครับเพราะว่าผมพาควายผมไปสนามประกวดผมบ่อยากว่าไปขายมันแหมครับเพราะว่าผมบ่ได้พามันไปตลาดนัดในความรู้สึกผมน่ะ ผมพาควายผมไปประกวดผมเลยบ่อยากเว้าถ้าเกิดมักอีหลีก็ให้มาเว้านำกันอยู่คอกแบบนี้นะครับ
ควายมีจักตัวพี่เจมส์
ผมสิ ตอนนี้เทิงน้อยเทิงใหญ่มีสิบสามตัวครับพี่
น้องเพิ่นใหญ่ซ้ำอ้ายเพิ่นไป คนละทรงหรือว่าเป็นจังไดครับ
ตัวนั้นคนละทรงครับตัวนั้นสิเก่งเรื่องเนื้อหนังครับ
อ๋อ
กินเก่งครับตัวนั้นนะครับตัวนั้นเป็นลูกทองคำครับ
ลูกทองคำของ
เอ่อเสี่ยวิทย์ควายนาคาเฟ่ครับ
ของพี่วิทย์ควายนาคาเฟ่ทองคำเป็นลูกป๋าแสน
ครับตัวนั้น อายุปีหนึ่งก็สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามอยู่เดะครับ
โอ้โอ้ยกลับมาดีดีครับ
แต่ว่า ครับแต่กระดูกบ่ใหญ่แต่ว่าเนื้อหนังดีครับตัวนั้นครับกินเก่ง
มาดี อืม
ตัวนี้สิเก่งกระดูกใหญ่แต่ว่าบ่ค่อยกินกินบ่ค่อยเก่งครับ
เพิ่นได้ลูกตัวผู้จักตัวหรอกก็ครับแม่เพิ่นนี่
ได้ลูกตัวผู้นี่สามตัวเดะครับพี่ถ้าเกิดนับตัวแท้งนี่ตัวแท้งนี่ตัวต่อกับโชคนี่มันแท้งกับตัวผู้กันครับตัวนั้นครับ ท้องได้สี่เดือนแล้วแท้งครับ
เป็นหยังพี่เจมส์
มันกระโดดออกรั้วแหมครับพี่แต่ก่อนน่ะเลี้ยงควายใหม่ผมก็บ่ได้แบบว่า
โอ้
บ่ได้มีเงินหลายจั่งซี้ก็เอาไม้ไผ่เฮ็ดเป็นคอกเป็นแบบว่าป่าหญ้าอ้อมป่าหญ้าไว้นะครับ
อ๋อ
บัดนี้เขาถึงเวลาแล้วเขาสิเข้าคอกบัดนี้คนน่ะบ่อยู่คนเข้าไปบ้านครับ มันก็เลยกระโดดออกครับมันก็เลยแท้งครับ
อืม
ท้องได้ประมาณสี่เดือนครับกว่าสิมา ได้ทองอินตัวที่แบ่งให้พี่โจ้ไปนี่เป็นเกือบปีอะครับพี่รักษามดลูกอักเสบเพราะว่าเขาแท้งเนาะครับ
ตัวที่สี่ก็คือปัจจุบันนี่แม่นบ่ครับ
แม่นครับลูกกับโชคบุญชูนี่ครับ
โดยที่บ่ได้นัดหมาย
ครับ
สรุปว่าแม่เพิ่นจ่ายตัวผู้ไปแล้วสี่ตัว
ครับ
จักได้ตัวแม่บ่
อยากได้อยู่เดะครับอยากได้มาไว้
ครับ
ห่าแม่เขาเฒ่ามาจั่งซี้นะครับพอได้มีตัว
อืม
นั่นครับเพราะว่า
ครับ
แม่เขาส่งลูกดีครับ เป็นควายที่แบบว่าบ่ได้ ใหญ่ได้งามคักแต่ว่าแบบว่าให้ลูกนี่แบบว่าไปทางพ่อหลายเลยครับ
คันไล่ตามกอ ตามเล่าแม่เพิ่นเป็นสายจังไหนกว่าครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกพญาหงส์ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกพญาหงส์
ครับ
แม่ของแม่เพิ่นเป็นลูกผู้ใด
แม่ของแม่เพิ่นนี่น่าสิเป็นควายอุทัยเก่าครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กับพี่ต่ออยู่อุทัยครับ
อ๋อ
ผมยังไปเห็นอยู่ครับ มีรูปอยู่ถ่ายรูปมาอยู่ครับ ผมไปเที่ยวหาพี่ต่อ
ถือว่าประสบความสำเร็จไปครับ
ประสบความสำเร็จได้ก็ยังบ่ได้ประสบความสำเร็จหลายดอกครับ
ครับ
เพราะว่าผมเลี้ยงควายนี่ ยังบ่ไปประกวดนี่ยังบ่ได้มีถ้วยรางวัลอยู่ครับ ยังสมว่าคนเลี้ยงควายงามนี่สิประสบความสำเร็จนี่คือรางวัลสูงสุดของคนเลี้ยงควายงามก็คือถ้วยพระราชทานนะครับ มันเป็นความฝันนะครับ แต่ผมบ่ได้คิดว่าผมสิได้แบบว่าเอาตัวนี้ให้มันได้จั่งซี้ผม
ครับ
ผมสิบีดลูกควายผมไปให้เรื่อยๆจนกว่าผมสิได้จั่งซี้ผมบ่ได้ฟ้าวเดะ
ครับ ครับ
ครับ
พี่เจมส์อย่าท้อเด้อ
ครับ
ท้ออยู่ติ
บ่ท้อเดะครับ ก็เลี้ยงไปแบบมีความสุขไปมีความสุขซุมื้อครับ
เนาะ ครับ
ที่ได้อยู่กับควายครับ
เนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ได้มาเห็นโชคบุญชูและล่าการรู้สึกว่าประทับใจในเรื่องของตนโตความยาวความสูงบ่ขาดร้อยเจ็ดสิบห้าในอนาคตเร็วๆนี้
ครับ
แน่นอนครับสำหรับวันนี้โชคบุญชูครับคาทับอยู่ที่
ห้าพันครับ
น้ำเชื่อพี่เจมมาจากไหนในอนาคตครับ
น้ำเชื้อกำลังสิรีดเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าซื้อถังนัดหมอแล้วครับ ให้สั่งหมอเฮ็ดหลอดแล้วครับ
นี่
ครับ
ในราคามีสปอยให้พี่น้องฟังแน่จักหน่อยนะครับ
ราคานี่เกษตรกรเลยครับ สามพันห้าครับ ชุดหนึ่งครับ สิบสองหลอด
หมายเลขโทรศัพท์นะพี่เจมส์ครับ
ศูนย์หกห้าครับ ศูนย์ศูนย์ห้า สี่สี่ห้าหกครับ
ครับมื้อนี้ก็อยู่กับโชคบุญชูแล้วก็อยู่กับพี่เจมส์ครับสถานที่ตรงนี้ก็คือบ้าน
บำเหน็จสุวรรณครับ
ตำบล
ถ้ำวัวแดงครับ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ
อันนี้ก็ลูกโชคบุญชูครับ
ครับ ตัวนี้ลูกตัวแรกครับพี่
กับแม่ควายเพิ่นใส่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบแปดครับ
ร้อยสามสิบแปด
ตัวนี้สูงเร็วนะครับ ออกมาประมาณแปดสิบเซนแปดสิบสองเซนเนี่ยครับ แต่ว่า
เพิ่น
ขึ้นเดือนละสิบเซนนะครับตัวเนี้ย
โอ้
ครับ เดือนแรกได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เดือนที่สองก็ร้อยกว่าแล้วครับร้อย
ร้อยเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้ครับ
น่าจะเกินร้อยห้าครับ เพราะวัดละวัดล่าสุดในตอนสองเดือนละร้อยห้าเซนนะครับ แม่เพิ่นร้อยสามสิบแปดครับพี่ความสูงครับ
ตัวนี้บ่ครับ
แม่ครับตัวนี้ครับ
อันพี่สาวเพิ่นดิครับอยู่นี่ครับ
แม่อันนี้พี่สาวเพิ่นครับ
อ๋อพี่สาวเพิ่นครับพี่สาวเพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ลูกเบิ้มพันล้านครับ
แม่เพิ่นลูกจักโตแล้วครับ
ลูกตัวนี้ตัวที่สองครับ ตอนซื้อมาตัวที่สองแล้วก็ตัวนี้ตัวที่สามครับ
อ๋อ ซื้อเจ้าหยังครับนี่
ตองหนึ่งครับ
ในเรื่องของพัฒนาการมาดีมากครับ
ครับ
เบิ่งประทัดหลัง
แม่ควายบ้านๆนะครับพี่ มันแก่ได้สูงยาวก็โอเคแล้วครับ
ครับคันพี่น้องอย่างว่าขอแบ่งให้พี่น้องซะเนาะ
ได้ครับ
ได้ตัวผู้จักตัวปีนี้ครับ
ตัวผู้ซองตัวแม่ซองครับ
เอาหมานอยู่นี่เนาะครับเนาะพลเครื่อง
ครับ มื้อนี้เริ่มเจ็บท้องอีกแล้วตัวหนึ่งครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ ทับไปห้าตัวครับ
เอา บานนี้ที่เห็นลูกสาวของโชคบุญชูครับ
ครับ ตัวนี้ตัวที่สองครับ
ความสูงนี่เล็งๆคล้ายๆกันครับเหมือนความสูงว่าเกินกันหลายแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ก็ครับ
แม่เพิ่นร้อยสี่สิบกว่าอยู่ครับตัวนี้ครับมันค่อยซื้อมาในตำบลเนี่ยครับ
โอ
ซื้อมาส้องหมื่นห้าครับแม่เพิ่นครับ
เป็นฝรั่งตัวเนี่ย
เดี๋ยวสองหมื่นห้าได้ลูกควายรุ่นนี้
ครับ
เอาใหญ่กว่านี้จักหน่อยตัวแม่ซื้อมาขางองอซะลอง
แม่เพิ่น
จ้า
แม่เพิ่นได้มาแต่อยู่แต่ตอนใดนี่ครับ
แม่เพิ่นได้ตอนประมาณออกนมใหม่ๆครับเพิ่งได้น้องจั่งซี้ครับ
ออกนมใหม่ เขาได้หอดขวบนี่ล่ะ
ซื้อมาเป็นหมู่แม่บักโชคครับ ตอนนั้นบ่ได้คิดหยังหลาย แต่ลูกเขาเนี่ยตัวแม่บัดเลยเดะครับ
อ๋อ
ตัวตัวนี้ตัวแรกครับ ลูกของแม่เขา
เอามันคือคูณแท้
ครับตัวนี้ตัวที่สองครับ
ได้ลูกสาว
ตัวนี้ตัวที่สาม
อ๋อนี่ลูกคอกเลย
ครับ
อันอันอันลูกตัวนั้นกับตัวแม่บัดนี้
นี่ แล้วก็นี่ล่าสุดตัวที่สามแต่ว่าลูกตัวแรกของเพิ่นเนี่ยได้ลูกคือกัน
ครับ ได้ลูกคือกันครับ
จ้าได้ลูกสาวแล้ว
ลูกกับผู้ใดครับ
ลูกกับโชคบุญชูกันครับนะครับ
ลูกกับโชคแล้ว
ครับเดี๋ยวเอาออกมาให้เบิ่งครับ
ไปลงอาบน้ำเขาทับเทียเดียวติดเลยนะ
โอ้
สาวซ้ำน้อยซ้ำสีกับสีอันขนขนฝรั่งผิวกับผิวฝรั่ง
ครับ มักบ่แม่ยายมักบ่
มากเลย
เด้อ <laughs> ซื้อน้องหยังแม่ยาย
ควายสวยครับตัวนี้ครับ
น้องพลอย
พลอยสวย
เอาอันเพิ่นถามมันอันตัวน้อยๆแดงๆงอๆขาก็งอๆได้แม่มันซื้อมาเป็นหมู่อีนั่นอีคุณน่ะ
<laughs> ได้ได้ฟันหน่อยมาแต่ใส
เออได้ฟ้าหน่อยมาแตะใสสันโอ้ยได้มาตอนของนะหลายปันไดสองอันหมื่นหาสันออกว่า
โอ้
บัดมาเลี้ยงบัดมันเป็นสาวบัดนี้มันบ่แม่นอีนั่นซะติบัดนี้
ครับ ครับแม่เพิ่นก็ใหญ่โครงสร้างใหญ่แต่ว่าพี่เจมว่าเป็นควายอยู่ในพื้นที่
แม่ครับเพิ่นเพิ่นเป็นควายเลือดชิดครับ
นั่งนั่งนั่ง บัดนี้ควายควายเพิ่นน่ะมัน้เป็นควายฝูงจ้า
โอ
ครับ
มันเป็นควายฝูงเพิ่นสิบ่เมียนขี้เมียนหยังมันลมเพียงเพีย
ครับ โอ
ไป้ซื้อเนี่ยให้ว่ามันอยู่ในขี้ตม
ครับ
บัดเพิ่นเอาออกมาส่งจังเจ้าว่าควายขามันนั่นขามันงอนะ
แต่ว่าแม่นี่จะให้ลูกตัวแม่ลูกเพิ่นก็ยังได้ตัวแม่อีก
จ้า เอาไปขอซื้อเพิ่นเนาะสิให้แม่ใหญ่อยู่ดอกพอให้ได้ไปแพร่ไปพื้นว่าซั่นอันหลานเคยว่าเด้นี่บัดนี้นางว่าซั่นพอให้โตมันแพร่ๆนี่ล่ะว่าซั่นความอวยพรของเพิ่นน่ะมาแพร่ของเราอีหลีน่ะ
ครับ ป๊า
ที่ว่าเจ้าของเราตายแล้วเอาอันหลานแอวเลี้ยงเนาะโอ้ยหลาแม่เลี้ยงมาตั้งแต่แม่เป็นสาวเพิ่นจะเลี้ยงอีกเพราะมันยากว่าซั่น
ด ครับ
เพิ่นบ่ได้ไปเรียนหนังสือต่อหรอกเพิ่นเลยอยากเพิ่นเลยอยากเลี้ยง
โอ้
เป็นเด็กน้อยสองปีน่ะมีพ่อใหญ่หนึ่งแล้วมีควายอยู่สองตัวเป็นแต่งตัวใส่ส่งยินเอาผ้ามัดหัวให้แล้วเพิ่นมักเท่เพิ่นเป็นเด็กน้อยไปเมบซองครอบควายเพิ่นอยู่ตั้งแต่หกโมงจนว่าสองโมงเพิ่นเอามาส่งสันน้ำหาเหยียบตายน้ำหาหลานน่ะ
น้ำหาไอ้เจมส์เนี่ย
จ้าสองปีน่ะ
โอ
บัดนี้
้
ก็บ่รู้จักซื้อตาซื้อยายเนาะแม่มันก็บ่อยู่บักหลาเป็นลูกผู้ใดเป็นหลานผู้ใดเป็นหลานยายจ๋าว่าซั่นมันเขาเอิ้นยายจ๋าเนาะ
ครับ ครับ
ลูกผู้ใดพ่อใหญ่แม่นผู้ใดพ่อตาพับว่าซั่นเขาว่า
เดี๋ยวแม่ยายก็ซื้อมวนแท้
เออแม่ยายจ๋าพ่อตาพับว่าซั่นเขาว่าบัดนี้มาเฮียนบักลาอยู่ไสพุ่นนี่เด้เฮียนหลาแม่ว่าซั่นโอ้ยว่าซั่นว่าหลานแม่ยายไข่แม่ยายไข่เอ้ยมาเอาหลานเจ้าแล้วเบิ่งเฮีย
แม่ยายจ่าย ครับ
จนว่านี่เหลี่ยมม่องม่อง
ครับ
อยากได้ควายหลายแม่สิพาไปซื้อแม่บ่อึดดอกเงินแม่สิพาไปซื้อ้ได้หกตัวจังพอใจ
โอ ย น้ำตาสิไหลฟังแล้วพี่น้องครับนี่นะลาอินอีหลี
อืม บาดนี้ บาดนี้ได้ควายหกตัวแล้วอยากได้งัวบาดนี้
ครับ
ไปซื้องัวมาอีกบาดนี้
เอาเพิ่นก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายมาแต่น้อยอีหลี
เลี้ยงมาแต่ใด
โอ้แต่ว่าเป็นบัดนี้ละลาสัมภาษณ์เราเราก็เว้าให้อินแฮง
บาดนี้หัวกระเซาหัวกระเซาวางแมนไปเมียงนอกเนี่ยแมนไปเมียงนอกเลยเซาเลี้ยงตากะเฒ่าย้ายก็บ่เอาแล้วเลี้ยงเขาบัดเนี่ยเลี้ยงน้องจอนบัดเนี่ยเลี้ยงผู้น้องมันเนี่ยแมนไปนอกก็พร้อม
อื ม บัดนี้เราได้โอกาสเราจบโรงเรียนแล้วเรามา
เออบัดนี้มาแอวบัดเนี่ยเพิ่นบ่ได้ไปเรียนหนังสือเพิ่นมาแอวอีกก็เลยพาไปซื้อ
โอ้
สิแม่นพ่อใหญ่มาเกิดได้บุ
พ่อล่ะ อย่างได้ก็ครับ
สังสังพอนี่สังพอนี่เลี้ยงควายงาม
โอ
สังพอ้เลี้ยงควายงามขี่ไล่ไปไหนมาอยู่น้ำเรานี่งามหมดแล้วสิล่างพัดสีสลีวัน
อันนี้น้องอย่างก็ครับ
จังไดยังออก
ตัวนี้ฟ้าใสครับ
น้องฟ้าใส
ครับ
ครับ
แม่เพิ่นเป็นแม่แรกมันก็เลยน้อย
แม่เป็นควายแบบว่าหัวจะขึ้นเที่ยแรกครับ โชคก็รักเซิงอีก
ลักทับบัดนี้มันเลยติดเลย
เพราะว่าตะกี้ปล่อยไปนำกันครับ
โอ
ท้องตั้ง้แต่แม่มันท้องประมาณสิบหกเดือนนะครับปี
สิบหกเดือน
ปีสี่เดือนนะครับ ออกเอาขาหลังออกพร้อมครับพี่ ผมเป็นคนดึงออกนะครับตัวนี้ครับ
โอ้
ออกผิดท่าพร้อมครับ
ออก ออกมือวันครูนี่เพิ่นนี่ผู้นั้นออกมือวันเด็ก
เอาเป็นอย่างดีเด้เราก็มาอยู่แล้วก็นำแข็งแรงเนาะครับเนาะ
ครับ เพราะว่าแม่มันเป็นควายน้อยออกมาบัดแรกนี่แทบสิบ่มีน้ำนมให้ลูกกินนะครับ เพราะว่ามันออกลูกมันก็เพิ่งสองปีหน่อยๆจั่งซี้นะครับ
โอ
มันเป็นค้วายน้อยอยู่
ครับ
แต่ก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่เดะครับตัวนี้
นมก็น้อยๆ
แม่เพิ่นกับประมาณร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
น่าสิร้อยสี่สิบหน่อยๆอยู่ครับตัวนี้ครับ เพราะว่าแม่เพิ่นเป็นลูกเบิ้มนะครับ
มื้อนี้ครับหลายๆอยู่กับแม่ย่าอยู่กับพี่เจมส์ครับแล้วก็อยู่กับบรรยากาศอยู่กอกตอนนี้อยู่ฟาร์มหยังก็ครับ
สถาพรฟาร์มครับ
ฝากไว้น้ำครับเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์หกห้า ศูนย์ศูนย์ห้า สี่สี่ห้าหก ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้แม่ย่าอยากฝากอีหยังให้กับพี่น้องคนเลี้ยงควายน้ำแน่
เอาบ่มีแนวฝากดอก
หรือว่าอยู่ไฮ่อยู่นาคือจังแม่ย่านี่แหละ
จ้าผู้ใดอยากเลี้ยงก็เลี้ยง
ครับ
พอได้ยากนำกัน
คือว่าซั่น
<laughs> สนุกอืม
เออ
ยากสนุก
ครับยากแนวนี้แหละมันจังแข็งแรงครับคันว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันเมื่อยตัวครับ
เขาว่าบ่ให้เฮ็ดมาเห็นหญ้าก็เกี่ยวมาให้มันละมันนำมันก็เกี่ยวมา
ครับบ่เป็นแนวอื่นครับส่งต่อรอยยิ้มและกับโบกมือบ๊ายบายให้หลานๆเนี่ย
บอกมือบ๊ายบาย
ส่งต่อพี่น้องบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าไลหน้า
ค่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อลูกเด้อให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวย
สาธุ
อายุมั่นขวัญยืนคือยายนี่ล่ะ
สาธุครับไปแล้วพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ